คอมมี่ ผู้นำด้าน power bank แบตเตอรี่มือถือ และแบตเตอรี่กล้อง ไนโซรัลแชมพู มีตัวยาคีโทโคนาโซล ขจัดรังแคและอาการคันศีรษะจากเชื้อรา อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ยิ่งใกล้วันที่สปช.ต้องยกมือรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ก็ยิ่งมีข่าวคราวข้อเสนอแนวทางต่างๆที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่า จากนี้ไปเนี่ยการปฏิรูปการเมืองจะไปพร้อมๆกันกับการที่สามารถให้เอาผู้มีอำนาจปัจจุบันอยู่ต่อได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ใครจะเรียกว่าเป็นการปฏิรูป ใครจะบอกว่าเป็นการสืบทอดอำนาจก็ตามแต่แต่ต้องดูที่เนื้อหาครับว่าทั้งหมดนี้ที่นำเสนอนั้นเนี่ยจะนำไปสู่อะไรถ้าการเลือกตั้งเกิดขึ้น การปฏิรูปจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ฉะนั้นคนที่เป็นห่วงเป็นใยก็บอกว่าควรจะต้องมี กลไกในรัฐธรรมนูญ หรือแม้กระทั่งในการทำประชามติบางอย่างที่จะทำให้มั่นใจ ว่าการปฏิรูปจะเกิดขึ้นจริงไม่เสียของฉะนั้นคุณสมฤทัยครับเราจะเห็นเลยครับว่าช่วงหลังนี้โดยเฉพาะ สองสาม วันที่ผ่านมามีข้อเสนอ กรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปบ้างละเรื่องรัฐบาลปรองดองแห่งชาติบ้างละแล้วก็เรื่องที่มาของสวซึ่งก็ทำให้หลายคนมองว่าเอ็นี่คือการปฏิรูปหรือว่าเป็นการวางพื้นฐานเพื่อให้อำนาจสืบทอดต่อไปหลังมีการเลือกตั้ง
ค่ะ ก็อย่างที่เราพูดกันมาตลอดหรือว่าผู้คนในสังคมพูดมาตลอด ซึ่งในความเห็นว่าปฏิรูปหรือว่าสืบทอดเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมอง
อืม
แน่นอนถ้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับคสช.เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการปฏิรูปก็บอกว่านี่คือการปฏิรูป
ครับ
แต่ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่านี่คือการต่อท่อ
อืม อืม
ต่อท่ออำนาจเพื่อให้ผู้ที่อยู่ในอำนาจก็คือคสช.เนี่ย
ครับ
อยู่ในอำนาจต่อไป เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมอง
แต่ว่าแน่นอนท่านนายกพลเอกประยุทธ์ก็จะพยายามบอกว่าผมไม่เกี่ยวทั้งหมดนี้ใครหวังดีต่อชาติบ้านเมืองก็เสนอมาแต่อย่ามาดึงผมเข้าไปเกี่ยวข้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วก็ยืนยันประโยคนี้ด้วยครับบอกว่าผมจะไม่ยอมให้เสียเปล่านี่แปลว่าอะไรไม่ให้เสียเปล่าคือ
คือประโยคนี้ของท่านนายกจริงๆท่านพูดมานานแล้ว
อืม
แล้วก็หมายถึงว่า ถ้าเลือกตั้งแล้วไม่ใช่ว่ากลับไปทะเลาะกันอีก
อืม
อันนี้คือจุดประสงค์หลักที่ท่านนายกพยายามบอกว่าเป้าหมายของการปฏิรูปของการร่างรัฐธรรมนูญก็คือ
ครับ
เพื่อให้พ้นจากความขัดแย้ง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ไม่ต้องไปเลือกตั้ง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ท่านเคยพูดเสมอมา
ครับ
ค่ะ
อืมฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีการข้อเสนอเนี่ยเอาข้อหนึ่งก่อนกรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปและปรองดองแห่งชาติเนี่ย จะอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญเลยไหม
อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญค่ะคือถ้าเราจำกันได้เนี่ยดั้งเดิมเลยก็คือสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป
อืม ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะมีคณะกรรมการปรองดองแยกเป็นสองส่วนแต่ถูกตั้งคำถามบอกว่าสืบทอดอำนาจเพราะว่าใน
อืม อืม
สภาขับเคลื่อนเนี่ยมีสปชมีสนชอยู่ด้วย
อืมอืม
ตอนหลังก็เลยมีการแก้ไขซึ่ง ที่มาของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปและปรองดองเป็นข้อเสนอของครม.
ครับ
ครม.เสนอมาแล้วก็มีองค์ประกอบซึ่งเห็นองค์ประกอบทีแรกเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะจะต้องถูกวิจารณ์แน่เพราะว่า
อืม อืม
นายก
อืม
ประธานเดิมเนี่ยมีประธานศาลฎีกาด้วยแต่ตัวใหม่เขาตัด เพื่อจะบอกว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยไม่ได้มีอำนาจเหนือฝ่ายตุลาการก็ตัดประธานศาลฎีกาก็จะมีประธานรัฐสภาอยู่มีประธานวุฒิสภาแล้วก็ผู้นำเหล่าทัพต่างๆอันนี้ก็คือกำหนดไว้ในร่างรัฐธรรมนูญถ้าผ่านแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยตัวคณะกรรมการยุทธศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งแต่ที่วิพากษ์วิจารณ์ที่ตกอกตกใจกัน
อืม อืม ครับ อืม อืม
ก็คือการไปกำหนดในบทเฉพาะกาลว่าให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปและปรองดองมีอำนาจพิเศษห้าปี
อืมใช่อำนาจพิเศษคำนี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อำนาจพิเศษนี้ก็คือว่าง่ายๆถ้าสมมติเกิดวิกฤตอย่างครั้งที่แล้วรัฐบาลแก้ปัญหาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กรรมการชุดนี้
อืม
สามารถที่จะ
อืม
ออกมาตรการเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้
สั่งการได้ไหมสั่งการทหารตำรวจได้ไหม
มีอำนาจทุกประการ
อืม
ก็คือว่าวิธีการก็คือให้สองในสามของคณะกรรมการชุดนี้มีมติออกมาว่า
อืม
ให้ทำมาตรการอะไรบ้างแต่การที่จะออกมาตรการเนี่ยต้องปรึกษาสองส่วนประธานศาลรัฐธรรมนูญกับประธานศาลปกครองสูงสุดด้วย
แปลว่าอยู่คู่กันกับรัฐบาลไปเลยเหรอหลังเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่มาแล้วเนี่ยกรรมการยุทธศาสตร์และปฏิรูปและปรองดองก็อยู่ไปด้วยกันคู่กันอย่างนี้
อยู่ด้วยกันค่ะคือกรรมการเนี่ยอยู่อยู่แล้ว
แต่คำว่านายกนี่แปลว่านายกที่จะเลือกตั้งใหม่นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นายกปัจจุบันนะฉะนั้นจะไปบอกว่าสืบทอดไม่ได้ก็แปลว่านายกใหม่นั่นแหละจะอยู่ในกรรมการชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาก็คือที่บอกว่าสืบทอดอำนาจเพราะว่า
อ่าฮะ
พอดีพอดิบพอดีอาจารย์บวรศักดิ์มาเสนอรัฐบาลปรองดองแห่งชาติ
อืม
แล้วพอพูดถึงรัฐบาลปรองดองแห่งชาติคนก็ไปคิดถึงเรื่องเดิม
ครับ
เปิดไว้แล้วนะให้คนนอกเป็นนายกได้
อืม อืมอืม
ตรงนี้แหละที่มันเหมือนกับว่ามัน
อืม
มันหนุนมาเสริมมาทำให้คนคิดว่าเอ๊ะเหมือนกับเขียนแต่ละสเต็ปแต่ละส่วนเนี่ยเปิดช่องเอาไว้หรือเปล่า
อืมแล้วก็มีเรื่องของสวที่มาสวซึ่งก็อยู่ในบทเฉพาะกาลของร่างรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ ที่มาสวเนี่ยเดิมสวสรรหาหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนเนี่ยก็มาจากกลุ่มต่างๆสี่กลุ่มแต่บทเฉพาะกาลสามปีแรกให้รัฐบาลก็พูดง่ายๆรัฐบาลปัจจุบันคือรัฐบาลที่รัฐที่รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญนี้บังคับใช้วันที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้เนี่ยให้รัฐบาลนั้นเป็นคนตั้ง
อืม อืม ให้ครม.เป็นคนตั้งฉะนั้นก็แปลว่า สามารถจะเลือกคนที่เห็นด้วยกับตัวเองมาอยู่ว่างั้นเถอะฉะนั้นสามเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการลงมติเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ก็แน่นอนก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องนายกคนนอกซึ่งก็อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญส่วนปฏิรูปสองปีก่อนเลือกตั้งนี่
ก็เป็นข้อเสนอ
อืม
เพื่อให้ไปทำประชามติ
อืม
ข้อเสนอใหม่ก็คือรัฐบาลปรองดองแห่งชาติ ข้อเสนอเดิมก็คือปฏิรูปสองปี
ครับ
ค่ะ และในส่วนสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปก็คืออยู่ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่จะมาแทนสปช.ที่บอกว่าก็เป็นนกลไกนั่นแหละที่จะมาช่วยหนุนเสริมรัฐบาล
อืม สภาขับเคลื่อนนี้จะเกิดหลังจากที่สปชนี่สลายตัวนะ
ใช่ค่ะ
สองร้อยคนที่ว่าเนี่ยนะ
สองร้อยคนถูกต้องค่ะ
ฉะนั้นสภาขับเคลื่อนกับกรรมการยุทธศาสตร์นี่คนละชุดแล้วนะถ้ามองอืมอืม
คนละชุดค่ะ ส่วนว่าสภาขับเคลื่อนเขาจะอยู่แค่ไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะมากำหนดว่า ถ้ามีกรรมการยุทธศาสตร์และสภาขับเคลื่อนยังอยู่ไหม
ครับ
ค่ะ
และนี่คือประเด็นต่างๆที่จำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องวิเคราะห์กันในช่วงสุดท้ายเมื่อเช้านี้ผมมีโอกาสได้ขึ้นเวทีกับท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ค่ะ
ดอกเตอร์เทียนฉายกีรนันท์ ก็แน่นอนครับประเด็นเรื่องสปชเนี่ยจะยกมือหรือไม่ยกมือให้กับ ร่างรัฐธรรมนูญนี้และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมีประเด็นปัญหาไม่รับหรือรับอย่างไรสปชมีจุดยืนอย่างไรโดยเฉพาะมีข่าวว่ามีสปชบางคนจะคว่ำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรได้อย่างไรในเมื่อสปช ก็มีส่วนที่ช่วยในการตั้งความจริงส่งคนเข้าไปอยู่ในกรรมการร่างตั้งยี่สิบเอ็ดคนจากสามสิบหกคนด้วยซ้ำไป ท่าน ประธานสปชมีคำตอบคำถามนี้ครับ มีอย่างน้อยสปชกลุ่มหนึ่งบอกว่าจะคว่ำเพื่อไม่ให้ผ่าน มันเหมือนกับว่าคุณไปทำเขาท้องเนี่ย
สปช สปช
สปช
สองคน
สองคนเอง
อ่ะ
ครับ อะไรหมายความว่า คือคนก็จะพยายามจะตีความว่าเอ๊ะคุณเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าหรือเปล่าแต่ว่าแน่นอนคุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยถ้าบอกว่าที่ใส่เข้ามาเนี่ยบางเรื่องบางราวไม่สามารถจะเห็นด้วยได้ฉะนั้นก็โดย สำนึกของคนที่มีความคิดอิสระเขาก็มีสิทธิ์ที่จะบอกไม่เห็นด้วยเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ แต่มันดี
เพียงแต่ว่าท่านจะตอบอย่างไรว่าท่านมีส่วน คลอดลูกคนนี้ขึ้นมาแล้วท่านจะจะบอกว่าจะแท้งมันอ่ะ
คือเอออย่าเพิ่งไปคิดว่าแท้งนะ
ครับ
อย่าเพิ่งเอ่อมันมันอาจจะไม่เกิดอาการแท้งหรือตายคลอดหรอก
ครับ
แต่ว่า เหตุการณ์จากตรงนี้เนี่ย
อืม
มันยังพยากรณ์ไม่ได้
ครับ
แต่ว่ามันมีความงามของมัน แม้แต่เรียกว่าสองคนหนึ่งคนเมื่อสักครู่เสนอความเห็นมันเป็นความงามของมัน
ครับ ครับ
ให้เห็นว่าในความคิดที่หลากหลายเนี่ย
อืม
มันสามารถคิดได้
อืม
เสียงส่วนใหญ่เอาไหมนี่อีกเรื่อง
ครับ
แล้วเมื่อตกลงอย่างไรก็เดินไปตามนั้น ดีกว่าทั้งหมดไม่มีความหลากหลายเลยเข้าป่าเข้าป่าไปหมด
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้คือความงามแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
ครับถ้าฟังดูก็คล้ายๆกับว่าเสียงส่วนใหญ่ในสปชไม่ได้ตั้งใจที่จะให้คว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอกแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าพอมีการถามต่อเนี่ยท่านก็จะบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าดูจากสถานการณ์ล่าสุดนะคะคือในฐานะที่ที่ฉันติดตามมาเนี่ย ในคำถามที่บอกว่าปฏิรูปสองปีก่อนเลือกตั้งและคำถามล่าสุดที่บอกว่าจะเสนอก็คือจะให้มีรัฐบาลปรองดองแห่งชาติ
ครับ
ดูเหมือนกับว่าแนวโน้มไปในทิศทางที่ว่าสปชน่าจะผ่าน
อืม อืม
น่าจะให้ความเห็นชอบและอย่างที่ท่านประธานพูดเมื่อสักครู่ว่าคนที่บอกว่าชวนให้คว่ำเนี่ย
อืม
ที่เปิดหน้าเปิดตาเนี่ยมีอยู่สองคนเอง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆอาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าที่เปิดหน้ามาสองคนเท่านั้นฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าประชามติเนี่ยจะใส่อะไรเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะทีนี้ในส่วนของสปชเนี่ยถ้าถามว่าสปชจะคว่ำหรือว่าจะเอ่อเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเราดูคร่าวๆณตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดประมาณสี่กลุ่ม
อืม อืม
คือกลุ่มแรกเลยเนี่ยที่บอกว่าคว่ำที่ท่านประธานบอกว่า มีอยู่สองคนที่เปิดหน้า ส่วนอื่นมีอีกสองกลุ่มเขาอยากให้ผ่าน
อืม
อยากให้ผ่านแต่เงื่อนไขต่างกันกลุ่มหนึ่งบอกว่าอยากให้ผ่านเพราะว่าอยากไปเลือกตั้งเร็ว
อืม
คือไม่ต้องไปมีคำถามไม่ต้องไปให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรืออะไรใดๆก็ตามถ้าเป็นอย่างนั้นไม่มีเงื่อนไขเลยเนี่ยจะเลือกตั้งเร็วสุดก็คือกันยา
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
เขาอยากให้ผ่านเหมือนกันแต่อยากให้ผ่านไปเพื่อจะได้มีเวลาสมมุติอันหนึ่งก็คือปฏิรูปสองปี
อืม อืม
หรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่เสนอใหม่ก็คือเพื่อจะได้มีรัฐบาลปรองดอง
อืม
แห่งชาติ อันนั้นก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มที่เขายัง ไม่แสดงท่าทีออกมา
นี่ไงตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าจะมีการยื่นหมูยื่นแมวแลกกันอย่างไรเพื่อที่จะให้ผ่าน ผ่านนะผ่านแน่แต่ผ่านแน่ในเงื่อนไขอะไร
ใช่ค่ะ
ผมว่าต้องมีการต่อรองเจรจากัน
ค่ะ
อืม
ทีนี้ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆที่ฉันอยากจะชวนคุยอธิบายก็คือ ข้อเสนอล่าสุดของอาจารย์บวรศักดิ์ที่บอกว่าเรื่องรัฐบาลแห่งชาติเนี่ย
อืม อืม
ก็มีคำถามว่าตกลงเนี่ย ฝ่ายพรรคการเมืองเขาเห็นยังไง ซึ่งก็ต้องบอกว่าสองพรรคใหญ่เขาแสดงท่าทีชัดเจนถ้าแบบเปิดเผยเนี่ยก็คือว่าง่ายๆก็คือเขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วทั้งสองพรรค
ครับ
ประชาธิปัตย์แล้วก็เพื่อไทย
อืม
แต่ถ้าถามลึกๆไปกว่านั้นอีกเนี่ย
อืม
ก็มีการวิเคราะห์มีการพูดกันมีซุ้มเสียงอย่างเช่นถ้าฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยไม่เห็นด้วย
อืม
แต่บางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะ เพื่อไทยเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า
อืม
เขาจะถูกกันหรือเปล่า จะมีสถานะ
ถ้าไม่ได้มาอยู่ในรัฐบาลเนี่ย
ถ้าไม่ได้อยู่ในรัฐบาลแห่งชาติถ้าไม่มีเงื่อนไขนี้
ครับ
อาจจะถูกกันเหมือนช่วงหนึ่งที่มีการกันพรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วพรรคอื่นมาเป็นรัฐบาลหรือเปล่า
อืมฮึ อืมฮึ ครับ
เขาบอกว่า เอ๊ะก็อาจจะมีส่วนหนึ่งของเพื่อไทยที่บอกก็ไม่เป็นไรถือว่าการันตีได้เป็นรัฐบาลแน่
อืมฮึ ครับ
แต่ที่เขาเปิดเผยก็คือเขาไม่เห็นด้วย
อืมฮึ
เช่นเดียวกับฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ย ที่บอกก็คือว่าถ้ามีรัฐบาลแห่งชาติมัน มันซูเอียนะไม่มีฝ่ายตรวจสอบ
ครับ อืมฮึ
แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีคนบอกว่า
อืมฮึ
เอ๊ะประชาธิปัตย์นี่ มองยังไง
อืม
แต่เขาก็บอกว่าประชาธิปัตย์น่าจะไม่แฮปปี้มากกว่าเพื่อไทยเพราะหมายถึงว่าโอกาสที่เขาจะเป็นผู้นำรัฐบาลถูกตัดไปเลย
ครับ คือข้อเสนอโผล่มาปั๊บเนี่ยจะมีการค้านไว้ก่อนแต่ว่าพอมีเวลาที่พิจารณาดู หัวดูท้ายดูว่าจังหวะโอกาสใครเป็นอย่างไรก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นต้องดูครับจากนี้ไปสองอาทิตย์ข้างหน้านี้แหละจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ว่าการต่อรองทางการเมืองการแสดงความคิดเห็นการถกแถลงประเด็นต่างๆที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ตกลงกันไม่ได้ไม่แน่ครับ ท้ายที่สุดก็มีความต้องการจะให้ผ่าน ร่างรัฐธรรมนูญไปสู่ประชามติผ่านเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง นี่แหละครับคือหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราวิเคราะห์ติดเกาะติดอย่างใกล้ชิดครับนี่คือห้องข่าวฉุกเฉินคืนนี้ครับ กลับไปที่ห้องข่าวครับ